สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เราจะไม่ปั่นจักรยาน เอ้า คนเดินมาทางนี้กับหมาเนาะ บางทีติด <laughs> กับหมา แล้วก็จะหันไปอีกกล้องทางหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ที่จริงหันไปทางนี้จะสวยนะ แต่เราจะหันไปอีกทางหนึ่งเนาะ ไปจ้ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ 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 ปั่นไม่ได้ มันลงเนิน หรือมันจะเร็วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวกล้อง <laughs> เดี๋ยวคนจะเวียนหัวเด้ เพราะมันลงเนินเด้เนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย แดดส่อง เวลาแดดส่องมันก็จะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันลงเนินจ้ะ มันลงเนิน ค่อยๆ ไปจ้ะ ค่อยๆ ไป เสียงรถก็สองข้างทางเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ซ้ายเอาขวา ซ้ายขวา ที่นี่เขาจะเรียกเวนสเตอร์ฮอยนะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ซ้ายก็ถนนใหญ่ ขวาก็ถนนเล็กนะจ๊ะ ลงไปทางนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ แต่ไม่ใช่คลองน้ำนี้นะคะ พี่น้อง คลองใหญ่นะ น้ำไหลนะคะ น้ำไหลนะคะ แต่ไม่เชี่ยว <laughs> อันนี้เป็นคลองเล็กเขาหรอกค่ะ นี่เด็กนักเรียนเขาก็จะมาไอ้นั่นกันนะ เขาจะมาอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทัศนจรนะ ทัศนศึกษานะ เขาก็จะทำต้นไม้แล้วเป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้ม เพราะที่นี่ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ไกลนะ ดูแต่ว่าเราปั่นจักรยานมาเสนี่ขึ้นไปนี่ก็จะมีบ้านคนนะคะ จะเป็นหมู่บ้านนะ ขึ้นไปตรงนี้นี่ ก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ไม่ไกลจากบ้านเรา เห็ดอะไรนี่ แห้งแก่แล้ว เชื้อเห็ดขึ้นมาหรือเปล่า ปล่อยมัน วันนี้ก็มาเที่ยวเฉยๆ เราไม่ไปทางนี้นะพี่น้องจ๋า ทีนี้ก็จะไปทางที่อำเภอนะ อำเภอคือ เราจะไปเส้นทางนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เส้นทางนี้ก็จะมีแต่รอยรถหน่อยนะพี่น้องจ๋า โอ้โห ตาลายหรือเปล่านี่ เพราะว่าเราต้อง <laughs> ขึ้นตรงนี้นะพี่น้องจ๋า นี่ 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 ขึ้นตรงนี้เนาะ มันก็จะขึ้นยากสักหน่อยนึง ทางโน้นก็เป็นทางที่เรามาเนอะ เหมือนว่าเรา โอ้ย เหมือนว่าเราซุน เราก็จะไม่ได้ซุนนะ ซุง <laughs> โอ้ยเนาะ พูดผิดพูดถูก พูดกำพูดกวงเนาะ ก็เป็นเส้นทางนี้นะคะ ออกจากไปออกถนนใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นรอยรถนะ รอยรถแทรกเตอร์ที่เขามาเก็บไม้นะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาตัดแล้วล่ะ ตัดไม้แล้วเขาก็จะมาเก็บ เพราะมันต้นใหญ่มากอย่างเงี้ย พอต้นใหญ่มากๆเขาก็จะมาตัดนะ มาตัดแล้วเขาจะไปทำฟืน แล้วไม้ต้นใหญ่ๆนี่เขาไม่ทำนะฟืนนะเขาจะเอากิ่งเล็กมันทำเด้ <laughs> อันนี้อย่างนี้เขาก็จะไปทำอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องจ๋าอย่างอะไรก็แล้วก็ไม่รู้หรอกจ้ะ อย่างอะไรเราไม่รู้นะจ๊ะ รู้แต่ว่าเขาจะเอาไปทำจ้ะ เราจะขี่ขึ้นมอนี่ไหวไหมเนี่ย อ่ะ เอ้ย ขึ้นเนินขึ้นเนินนะคะขึ้นหม้อบ้านเฮาน่ะนะพี่น้องจ๋า ก้อนหินก็แคกแคกนะพี่น้องนะ ก้อนหิน โอ้โหเบียงหน้าเบียงหลัง เอ้า โอ้โห เหนื่อยเหมือนกัน มันขึ้นเนินกับถนนนี่หินนะ มันก็จะขรุขระนะพี่น้องจ๋า จะขรุขระสักหน่อย ต่อยังไงมันก็ต้องขรุขระแหละพี่น้องแต่มันต้องสะเทือนแหละเพราะมันเป็นก้อนหินตึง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 นะครับพี่น้องจ๋า หาย เดินเที่ยวคนเดียวก็ไม่น่ากลัวหรอกค่ะแถวนี้นะ เพราะว่า โอ้ย เราจะไม่ไปถนนใหญ่นะ เราจะไปถนนเส้นนี้ เพราะว่าถนนใหญ่ มันไอ้นั่น มันแดด จะไปในร่ม ไปอีกเส้นหนึ่ง ไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า มาปั่นเป็นหมู่แน่เด้อพี่น้องล่ะ มาปั่นเป็นหมู่แน่จ้า ติ้วติ้วเร็วไหมเนี่ย เร็วไหมเนี่ย เร็วไหมเนี่ย โอ้โห ลงมอ เวลาลงมอเนี่ย สบายสบาย <laughs> แต่คนดูตาลาย อ้าว ลุงคนนี้ก็เดินรอบป่าแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นตั้งแต่เข้าป่าเลย แกเดินวนแล้ว วนป่ารอบป่าแล้ว โน้นเขาจะตัดต้นไม้มองไปมันก็จะสว่างนะพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นต้นสนนะ แถวต้นสนนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแถวต้นสน เฮ้ย โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันได้พี่น้องจ๋าเศร้าแงบแงบอยู่แบบนี้ เอา จัดไป จัดไป ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย เฮ็ดไม่ได้ไม่เป็นไร ออกกำลังกาย คือมาออกกำลังกายก็แล้วกัน เออ ไปไปไป มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนเด้อพี่น้อง มาชมป่าเป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อ <laughs> เป็นหมู่กัน <laughs> ก้อนหินนะก้อนหินนะพี่น้องมันก็เลยกระโหลกโคกเคกหน่อยเด้อ เขาก็เดินคนเดียวนะสาวๆก็เดินคนเดียวลุงนี่ก็เดินมาคนเดียวเด้ มันไม่ได้น่ากลัวมันอยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะ ออกไป ถนนใหญ่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วพี่น้อง ขึ้นไปเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วเนาะ ช่วงเย็นๆนะคนจะเยอะ เขาพาลูกพาหลานพา อะไรมาเดินเที่ยวช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆนี่จะไม่ค่อยมีคนนะ เพราะว่า เขานอนวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดเขาก็จะนอนเลยพี่น้องนอนตื่นสายกันเนาะ โอ้ โหงอแงงอแง เริ่มเหนื่อยมือก็เริ่มอ่อน <laughs> งอแงงอแงอยู่ท้ายรถทางตั้งก็ได้ เอา ถ้ารถไม่วิ่งอะถนนมันก็สวยนะ อันนี้รถไอ้นั่นมันมาวิ่ง ขนต้นไม้ แต่ถ้าธรรมดานี่ถนนมันจะสวยมากเลยตรงนี้นะ อันนี้รถมาขนต้นไม้เยอะเกินไปเนี่ย ทำให้ถนนมันพัง ทำให้ถนนที่สวยๆมันพังนะ เดี๋ยวเขาก็เอารถแทรกเตอร์ มาปั่นให้มันดี ให้เป็นร่องน้ำนะ ต้นไม้ใหญ่ก็ล้มตายกันแต่เห็ดไม่ขึ้นอ่ะ เห็ดอะไรนะเรามองไปเห็นเหลืองๆมีเห็ดหรือเปล่า อยากได้เห็ดนางรมอ่ะดิ เดี๋ยวก่อน จอดก่อนซ่าไม่จอดกลางทางเลย คุณลุงก็ไปโน่นนะพี่น้องจ๋า หยุดก่อนได้ไหม